สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่วงชีวิตเมียอาจารย์นะ วันนี้เป็นวันพฤหัส ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสหวานต้องมารอทอมมี่กับดาร่าตีเทนนิสนะคะ ที่ วาย เอ็ม ซี เอ ก็ต้องรอประมาณ ดาร่าตี สี่สิบห้า นาที แล้วก็ทอมมี่ตี หนึ่งชั่วโมงนะ ก็ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ปกติถ้าหวานมี ภารกิจต้องไปทำแบบว่า ไปช้อปปิ้งไปอะไรเงี้ยหวานก็จะใช้เวลาช่วงนี้ไป เพราะว่าใกล้ๆ วาย เอ็ม ซี เอ จะมี Walmart ก็ก็สะดวกนะคะ แต่วันนี้ดาร่าเขาบอกว่าเขาอยากไป Walmart ด้วย เพราะฉะนั้นหวานก็ต้องรอดาร่าตีเสร็จก่อน แล้วก็ เอาดาร่าไปช่วงที่ทอมมี่ตี แล้วเดี๋ยวก็กลับมารับทอมมี่อีก เดี๋ยวหวานจะให้ดูนะว่าที่นี่เป็นยังไงนะ คือ ข้างหน้า วาย เอ็ม ซี เอ นะคะ อันนี้หวาน อยู่ตรงที่จอดรถนะ เป็นลานจอดรถ ซึ่ง หวานก็ต้องหาที่ที่แบบว่าแดด แดดร่มลมตกนิดนึง เพราะว่าให้จอดกลางแดดแจ๋แหวขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะ และยิ่งช่วง ช่วงที่แบบว่า ซัมเมอร์อย่างเงี้ย โห มันแบบว่าร้อนทรมาน ร้อนทรมานใจมาก ก็ต้องมาหาที่ร่มๆจอดแบบนี้ค่ะ ซึ่งหวานก็จะมีที่ประจำอยู่ตรงนี้นะ ก็โชคดีมาทีไรมันก็จะว่าง แต่วันนี้ก็โชคดีอีก เพราะว่า วันนี้อากาศหนาว อยู่ดีๆมันก็หนาวขึ้นมาหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน ก็สงสารต้นไม้เหมือนกันค่ะ เพราะว่า ต้นไม้มันก็กำลังผลิผลิอะเนาะ มันกำลังจะออกดอกออกผล แล้วก็มันจะช็อก มันจะช็อกตายไหมอะ มันจะหงิกอะ มันจะหงิกแบบว่า <laughs> ช็อกอากาศเย็น บรรยากาศ อยู่ริม อยู่ริมไฮเวย์เลยค่ะ อยู่ริมไฮเวย์เลย หวานก็ต้องมานั่งรอแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้หวานเอาอะไรมาทำบ้าง โดยปกติ ทุกคนก็คงทราบเนาะ เพราะว่าว่าหวานชอบทำการฝีมือทำอะไรแบบนี้นะ ก็เวลาที่หวานมานั่งรอเด็กๆ หวานก็จะเอาการฝีมือมาทำ อย่าง อย่างอันนี้เป็น เป็นโปรเจกต์ที่หวานทำอยู่ตอนนี้ก็คือ หวานจะใช้ถุงพลาสติกอะค่ะ ถุงพลาสติกที่เหลือๆ ที่หวานช้อปปิ้งมาเงี้ยแหละ แต่ว่ามันก็จะมี คือถ้าเป็นของ Walmart มันจะเป็นสีขาวฟ้าใช่ไหม ถ้าเป็นห้างพับ ถ้าเป็น Publix เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเขียว ถ้าเป็น Kohl's มันจะเป็นสี เทาดำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วแต่ แล้วบางทีหวานก็ใช้ถุงขยะสีดำอะค่ะ อันนี้หวานกำลังจะทำเป็น เป็นเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อ shoulder bag นะ แต่ใบไม่ใหญ่มาก คือ คือบางทีหวานอ่านแพทเทิร์นแล้วมันก็แบบ เหมือนจะใหญ่ แต่ว่าหวานคิดว่าเนื่องจากว่าหวานใช้ถุงพลาสติกทำมันก็เลยออกมาไม่ได้ใหญ่มาก ก็ลองทำดู เนี่ยเวลาว่างๆแบบนี้หวานก็จะทำใช้เวลาทำอะไรแบบนี้ แต่วันนี้ มันมีภารกิจอื่น เพราะว่า จะให้ดูเนี่ย เมื่อวานนี้ไปเก็บหน่อไม้ นี่ ได้มาเต็มเลย เห็นไหมคะ ได้มาเยอะมากอะ คือเมื่อวานป่านบอกว่ามัน คิดว่าแถวบ้านหวานน่ะมันผุดช้า อากาศมันคง มันคงไม่ร้อนเท่ากับตรงอื่นน่ะ กว่ามันจะผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยขึ้นช้า แต่เมื่อวานน่ะมันขึ้นเยอะ วันนี้ วันนี้หวานก็เลย มีเวลาว่างตอนนี้ใช่ไหม หวานก็จะมานั่งปอกหน่อไม้ หวานก็เลยจะมานั่งปอกหน่อไม้ เนี่ย ดูสิ แล้วมันอวบมากเลย จริงนะ บอกได้เลยนะ เอาไปทำกับข้าวนะ มันกรอบมาก คือ คืออร่อยมากอะ ที่หวานเอาไปทำกับข้าวนะ มี เอาไปทำแกงแดงไก่ แกงแดงไก่ใส่หน่อไม้ ก็อร่อย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งหวานเอาไปทำ ผัดเผ็ดเนื้อสับ เนื้อสับผัด พริกแกงอะค่ะ ผัดพริกแกงแดงอะใส่เนื้อสับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ใบโหระพา อุ๊ย แค่นั้นก็อร่อยแล้ว มันก็แค่เสียเวลาต้องมานั่งปอกเท่านั้นแหละ แต่ว่าก็ นั่งทำเพลินๆไปนะ ช่วง ช่วงที่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค มีหวานให้แบ่งให้คุณป้าคนหนึ่งไป แกบอกว่าแกเอาไปทำ หน่อไม้ผัดไข่ หน่อไม้ผัดไข่ก็อร่อย แต่หวานยังไม่เคยทำเมนูนั้นนะ เนี่ย ก็นั่งปอกไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยชีวิต ชีวิตวันอังคารกับวันพฤหัสก็จะเป็นแบบนี้ ตลอด ก็ตื่นเช้ามาก็ หาข้าวเช้าให้ ป่านกับดาร่าทาน ทอมมี่ไม่ค่อยทานข้าวเช้า แล้วก็ หลังจากนั้นหวานก็เตรียมข้าวเที่ยงใช่ไหม ก็ ออกกำลังบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เตรียมข้าวเที่ยง ทานข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องออกมาเล่นเทนนิสแล้ว เนี่ยค่ะ ปอกงี้ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวหวานก็จะ ปอกตรงนี้ออก เนี่ยถ้ามันเริ่มแก่มันจะเริ่มแก่มันจะมีอย่างนี้ มันเป็นเหมือนเม็ดเม็ดน่ะ เป็นเหมือนเม็ดเม็ดมันน่ะ หัวนะมันอวบอวบ เนี่ยนี่ก็อวบ คืออร่อยมากอ่ะ ก็ปีหนึ่งก็ได้กินอยู่เนี่ยแหละ แค่นี้ มันไม่เหมือนหน่อไม้กระป๋องนะคะ หน่อไม้กระป๋องมันจะ ที่ส่งมาจากเมืองไทยอะนะ ยี่ห้ออร่อยดีอะไรแบบนี้นะ มันจะไม่กรอบนะ หน่อไม้อะมันจะนิ่มๆ แต่ว่าหน่อไม้บ้านเราเนี่ยคือกรอบจริงๆ หวานใช้รถคันนี้คุ้มมากเลยนะ พูดถึง อยู่เป็นบ้านเลยอะ รอเด็ก เย็นนี้ก็ต้องพาดาร่าไปเรียนไวโอลินก็ต้องนั่งรออีก ก็ต้องเตรียมกล่องมาให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่ ไม่เลอะรถ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาไปทิ้งเลย เพราะว่าเปลือกมันเยอะมาก ดาร่าบอกว่าอยากไปวอลมาร์ท ไม่รู้มีแผนการอะไร อยากไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าคนไม่เยอะตอนไปวอลมาร์ทหวานจะถ่ายคลิปนะ ปกติ บ่ายๆแบบนี้บางทีก็คนไม่ค่อยเยอะ ถ้าคนไม่เยอะก็ถ่ายได้ หวานต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อหมูสับ ต้องไปซื้อหมูสับมาเก็บไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามี มีลูกค้าสั่งไส้อั่วกับ ไส้กรอกอีสานเยอะ ก็ไม่เยอะมากหรอก แต่ก็พอสม พอทำไหว เพราะว่าเยอะมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ถ้าวันนี้มีเวลาก็จะไปดูอีกนะ โอ้นี่อันนี้สวยมาก ดูสิ เห็นเปล่า สวยมาก มันอวบ โอเค เดี๋ยวหวานไปปอกให้เสร็จก่อนนะคะ นี่หวานจะให้ดู ปอกเสร็จแล้ว หมายถึงปอกเปลือกข้างนอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำการปอก เปลือกข้างใน นี่ อาวุธ ก็จะอย่างนี้นะ แล้วก็ฝานี้ จะเปิดกระจก จะเปิดประตูลงไปนั่งข้างรถก็อายฝรั่ง อืม อ่อนมาก อืม เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็ได้ต้มพอดี ดาร่าตีเทนนิสเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปรับดาร่ากัน แล้วค่ะ แอบอยู่หลังเสาอีก
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ใส่ไง
ฮะ
เป็นไงคะ
สนุกค่ะ
จะไปไหนกัน
ไปไหน ไปโบมาค่ะ
ลล่าอยากไปซื้ออะไรคะ
ล่าจะไปซื้อ Apple Juice
อ๋อ จะไปซื้อ
Apple Juice
ซื้อน้ำแอปเปิ้ล
น้ำแอปเปิลเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว
แล้วกินน้ำเปล่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ละค่ะ
อืม ร้อนไหมคะวันนี้
ร้อนค่ะแล้วมันมีบอกว่าหนาวมันมีบอกว่าต้องใส่เสื้อเสื้อหนาว
เอ้าก็
ล่าล่าออกไปร้อนล่าถอดเลย
ก็ตอนนี้มันก็หกสิบสองมันก็หนาวนะ มันก็เย็นแต่ว่ามันมีแดด
อืม
ที่มีเดินออกมาส่งเปล่า
นิดนึงเขาเห็นเขาเห็นว่ามีออกมาแล้วเขาก็ให้ลาไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราถึงวอลมาร์ทนะคะ
ไหมคนน้อย
วันนี้
วี ไอ พี เลยวันนี้ ถึงวอลมาร์ทแล้วค่ะ จอดรถแล้ว เตรียมตัวก่อน มาเร็วล่ะ ใส่แมส
แมทชิ่งนะคะ
อ๋อ ดูสิ matching mask ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปเที่ยววอลมาร์ทกันนะคะ
Q-tips นะคะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
เขาจะมีเล็กกว่าด้วย
เนาะ
เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบไม่เยอะหรอก
เจ็ดร้อยห้าสิบใช้
ใช้เป็นปีหนึ่งอะแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องยี่ห้อ
ปีหมดนะ
Q-tip ก็ได้
Equate อย่างนี้เหรอ
Equate นะ
เท่าไหร่อ่ะ
one ninety-eight
อ๋อ เออ อันนี้ก็พอเนาะ
ใช่ โหลายผู้หญิงมาก
ไม่งั้นเยอะเกินฮะ
ลายผู้หญิงมากเลยอะ
จริงเหรอ อ๋อเขามีอันนี้เขามีอันนี้
โอ้โหดีดีดี
Cotton Swab
ไม่ใช่เอานี้
นี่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 
ไม่พี่มี่ไม่ชอบลายนั้นเขาจะชอบลายนี้น่ารู้พี่มี่
เนี่ย
กูดี
อันใหญ่ยักษ์
ไง
เขามีหลายแบบดาราถ่ายไว้สิคะ
เทียบกับมือเดล่า
เนี่ย
มีแบบมีสีสีด้วย
นี่มีแบบมีเดียม
ตอนนี้
อันนี้ stronghold
stronghold อันนี้อันที่เราใช้อยู่ตอนนี้
อันนี้ อันนี้อะไร อ่านว่าอะไร
อันนี้ Outless
ไม่ถึง ถึงเปล่า ยี่ห้ออะไรคะ โชว์หน่อย
Juicy Juice นะคะ not sponsored
Juicy Juice น้ำแอปเปิ้ล
เนี่ยแล้วก็ enter for a chance to win a backyard play set ด้วย
อ่ะ วาง อ่ะ ต่อมา เราก็เดินมาตรงขนมค่ะ ดาร่าจะมาซื้อ Oreo มันมีรสออกใหม่ ซึ่งทั้งบาและดาร่าชอบมาก รสอะไรคะ
เขาเรียกว่า Java Chip นะคะมันเป็นเหมือนช็อกโกแลตป่นกับ
No ไม่ใช่ช็อกโกแลต มันเป็นกาแฟ
I know มันเป็นช็อกโกแลตป่นกับกาแฟค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ชิปมันจะมาอะไรอ่ะ ชิปเป็นช็อกโกแลตชิปไงจะนี่มันอยู่ตรงนี้นะคะ
ไหนคะ อ๋อ Java Chip ไหนดูสิคะ อันนี้อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
โอเค แล้วมีอันอื่นอีกเปล่า ไม่เอาแล้ว มันก็มีหลายแบบเนาะ นั่นน่ะ birthday cake birthday cake peanut butter chocolate marshmallow
ช็อกโกแลตมัชเมลโล่คาราเมล coconut แล้ว
caramel อะไรนะ caramel coconut
แล้วไปบ้านเอวาก็มีนะอร่อย
แล้วก็ carrot cake
แค่แบบเผ็ดไม่ค่อย
แล้วก็รส mint
เหม็น
dark chocolate chocolate มี thick มี thin
เนี่ยอันนี้อันนี้คือ original mode
original แล้วก็มี mega stuff
Mega Stop Double Stop
double stuff
เอ่อ
นั่นอะไร
golden gold อ่ามี golden ข้างหลังอันนี้ golden double stuff
อันนั้นเลมอน แล้วก็มี thin
เอออันนี้ golden
ไม่มีว่าอันนี้อร่อย thin อะ
นั่นไม่ค่อยล่าชอบอันล่าชอบอันที่มีครีมเยอะ
ออล่าชอบครีมเยอะ เออ แล้วก็อันนี้อร่อย เดี๋ยวจะให้ดู นี่อันนี้อร่อยมาก Cheez It Snap
Snap snapped
ฮะ
snapped.
เนี่ยอร่อยมาก ขอบอก ใครลองแล้วจะติดใจ เอารสอะไรดีอะ Sorry <laughs> เอ่อ เอารสอะไรดีอะ
ล่าชอบรสนี้
Which one?
Cheddar sour มีคนเยอะตรงนี้ค่ะ
ไม่อยู่ว่าอันนี้ ไม่มีว่าอันนี้ ไหนดูสิคะ
อันนี้มีคนซื้อเยอะนะ แค่มีสองอันเหลือ
อ๋อ นี่เผ็ดนะเซ
เห็ดฮาลาเพโญ
ฮาลาพีโญ่ those
sour cream and onion อะ
อ๋อโอเค โอเค อันนั้นแหละอะ อืม <laughs>
อร่อยอร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย อร่อย อ่ะ ไปต่อ อันนี้ก็ของโปรด
มิลานโน
มิลาโน่แต่ไม่ได้ซื้อมานานแล้วเนาะ เอาไหม milk chocolate หรืออะไร
ไม่ไม่กินหมดเหรอคะ
ไม่เอาเหรอคะ
คือซื้อเยอะแล้ว
ซื้อเยอะแล้ว โอเค ดีมาก นี่เราจะเข้ามาใน เอ่อ แผนกอันตราย <laughs> ขนมไร้สาระ ขนมไร้สาระต่างๆ
สักขนมไร้สาระที่อร่อย
แต่อร่อย นี่ดาร่าเอานี่ไหม Golden Flake อยากเอาอ่ะ เอาไหม
ก็ได้ค่ะ
เอาอันไหนอะ Crinkle Cut เหรอ
ฟิน
ฮะ
ฟิน
เอาเรียบๆเหรอคะ ถุงนอกก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไหนดูสิคะ หันหน้า โอเค ไป เลสอดได้เงินเรา เพราะเรากิน Golden Flake
นี่คือ Golden Flake
แคบหมู แล้วก็อันนี้เป็น
Little Debbie
ขนม ซึ่งหวานมาก นี่เรามาแผนกเนื้อสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวหวานจะซื้อหมูสับ ดูซิหมูสับมีไหม อ๋อ
ไม่มีหมูสับหรอ
ไม่มีอ่ะ
นี่นะคะ มีเยอะๆเลยค่ะ มาไปหาหมูสับอยู่ค่ะ เดี๋ยวลุ้นว่าจะเจอหรือไม่เจอ โอเคค่ะผู้ชมเรารออยู่นะ manager เขาไปเอาไปดูโอ้เขาเขา
Manager Manager
อ๋อไม่ใช่ manager เหรอ
รู้ได้ยังไงว่าเขาเป็น manager
อ๋อ อันนี้พูด manager แปลว่า employee ไง
manager แปลว่าผู้จัดกา
อ๋อ
ร
อ๋อโอเค โอเค employee เขาไปไปดูถ้าแบบเขายังเขามีหมูสับอีกนะคะ ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ว่าจะมีไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ที วี dinner ให้ล่ากินคืนนี้นะคะ โอโอเค employee เดี๋ยวเขาจะออกมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น เราเขาเรารอเราเรารอ employee มานานแล้ว
มาดูนี่สิมี chicken feet
อ๋อเรารอ employee มานานแล้วนะมันรู้สึกว่าจะ รู้สึกว่าเขาออกไป ฆ่าหมู
นี่
ฮะ
ชีสไก่
chicken ตีนไก่ chicken paws โอ้ออกมาแล้วผมไม่ใช่คนนี้ โอ้ยเมื่อไหร่จะออกมา อัปเดตนะคะผู้ชมมามาแล้วนะคะเขาไปฆ่าหมูได้สี่แพ็คนะคะ
มีความสุข
มีความสุขมากนะคะ
ก็ยังไม่พอหรอก
ฮะ
ยังไม่พอ
แล้วทำไมไม่มีบอกว่าพออ่ะ
เขาบอกเขามีเท่าไหร่อ่ะ
เขามีเขาบอกเขามีแปด
เขามีแปดใช่ไหม
อืม
อ้าวเหรอ
อ๋อต้องไปซื้อทีวีเดี๋ยวนะค่ะ ลืม โอเค
นี่เขาเอามาอีกสี่แล้ว
โอเครอก่อนรอ
หรือว่าเอาอีกสอง
น้องน้องน้อง
ไม่เป็นไร
โอเค
อันนี้ได้ไหม
อันนี้นะคะ Spaghetti with meatballs lean cuisine
โอเคป่ะ
โอเค เนี่ย มีได้เลือกเยอะมากเลยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป check out แล้วนะคะ นะคะเขาบอกว่าใส่แล้วก็จะดู five years younger นะคะ แต่ว่าถ้าวาเดล่าใส่เดล่าจะดูเหมือนเดล่าห้าขวบเลยอะค่ะ อะไร อะไรตลกอะ ไม่เดล่าอยาก I want to do this มันมีให้เดล่าแล้วบี pick it up แล้วก็ให้เดล่า Altogether เป็น twenty dollars and fifty-two cents นะคะ โอเคจ่ายตังค์
Insert cash or select payment type. Thank you for shopping at Walmart.
You are welcome.
ของเสร็จแล้วค่ะ กลับไปรับทอมมี่ที่สนามเทนนิส แล้วก็กลับบ้าน อื้อหือ เอาใส่สิ ไม่ต้องตกใจนะคะ เละ เพราะว่าไปซื้อดินซื้อปุ๋ยซื้อต้นไม้บ่อย ระหว่างรอพี่ทอมมี่นะคะ มาจอดรถที่เดิม ไม่มีอะไรทำ อืม มีเด็กอยากเป็นลิง ดาร่าพอแล้วพอแล้วลงมา ดาร่าลงมาดีๆ
ได้จะสอนทำยังไงนะคะ โอเค คือ โอ้ยเกือบตรงนั้น ต้อง จับให้ตรงที่ใหญ่ๆ ออกออกแบบนั้นนะคะ เราก็ถือแบบนี้ แล้วก็ตรงที่มัน ตรงที่มันไม่ค่อย smooth แล้วนะ ก็
ถือถือมีดผิดทาง
เบาๆก่อน ฮะ
ถือมีดถือมีด
อ๋อ <laughs> ไม่อ่ะ
ถือมีดก็กลับด้าน
โอเคก็แบบนี้นะคะ เบาๆแล้ว
จะสาธิต จะสาธิตจะถือมีดผิดด้าน
มันมีน้ำมีต้องให้มันนิดนึงให้มันเห็น นี่นะคะ
สวยน่ากินเลยนะ หน่อไม้น่ากินขึ้นมาทันตาเห็นเลย
ใช่ เอ้ยอ้าว นี่นะเกือบเสร็จแล้วนะคะ นะคะแล้วก็ตอนที่มันหายเขียวไม่มีเขียวเยอะๆนะคะ ก็ ready อะค่ะแบบเนี้ยไม่ค่อยมีเขียวยังมีเขียวอยู่ตรงนี้นิดนึงก็ เอาออก โอเคแบบนี้นะคะตรงนี้มันก็เหลืองๆนะคะ <coughs> ไม่มีสีเขียวแล้วก็ทำตรงนี้ให้มัน smooth กว่านะคะ ก็ เบาๆ นี่ค่ะ
พอแล้ว
จะบอกว่าล่าทำยังไงล่ามีเทคนิคของล่า แล้วก็ให้มันสวยๆนะคะ โอเค นี่ ตอนนี้มันก็เนียนตรงนี้นะคะ มัน smooth แล้วก็ตรงนี้ไม่มีเขียวเยอะ ก็เสร็จแล้วค่ะ